เรื่องหลังเกษียณ ถ้าใช้เงินมากก็กลัวเงินจะหมด ใช้เงินน้อยก็กลัวจะใช้ชีวิตแบบไม่คุ้มค่า แล้วต้องเท่าไหร่ดีล่ะ ที่ควรจะเตรียมไว้ คลิปนี้มีคำตอบครับ
Wealth and Health Channel ข้อมูลการเงินและสุขภาพที่น่าสนใจ ในมุมมองที่น่ามอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับกลับสู่ Wealth and Health Channel นะครับ ผมหยงครับ
ครับผมยันมานะครับ
คุณยันแม่ วันนี้เรามาพูดเรื่องการจัดการเงินหลังเกษียณกันนะครับ
ใช่ครับ
อย่างที่คำโปรยเลยนะครับ ใช้เงินมากเนี่ยก็กลัวเงินหมด ใช้น้อยเนี่ยก็กลัวว่าใช้ชีวิตไม่คุ้มค่า แล้วควรจะเตรียมเงินไว้เท่าไหร่ดีล่ะนะครับ คุณยันมามีอะไรมานำเสนอไหมฮะวันนี้
ครับ จริงๆเรื่องนี้ผมว่าน่าจะเป็น เอ่อ ปัญหานะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนนะฮะ ในวัยที่เริ่มเก็บเงินหรือเตรียมเงิน เตรียมเงินเพื่อการเกษียณเนี่ย หรือใกล้จะเกษียณแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นสิ่งที่ต้องมานั่งคิดเลยนะ ว่า เอ๊ะ ควรจะมีเงินเท่าไหร่ หรือว่าควรจะปีปีนึงเนี่ย
อืม
สมมุติว่าเราเก็บเงินทำงานมาได้มีเงินอยู่ก้อนนึงเนี่ย จะถอนเงินมาใช้เท่าไหร่ดี
อื
อ่า นะครับซึ่งไอตัวนี้นะครับ
มครับ
เขาเรียกว่ากฎ โฟร์เปอร์เซ็นต์ rule
สี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช่ไหมฮะเออ
ใช่ครับ อ่าก็
กฎสี่เปอร์เซ็นต์ นี่มันคืออย่างไรฮะเออ
ครับผม มันก็เป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นทฤษฎีทางการเงินอันนึงนะครับ เรียกว่า เอ่อ โดยคิดค้นเนาะ โดยเป็นนักวางแผนการเงินนะครับ ของสหรัฐนะฮะ ชื่อคุณวิลเลียมเบนเจนนะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ คือ คือคุณเบนเจนเนี่ย เขาต้องการที่จะหาวิธีเนาะ หรือว่าหา เอ่อ สิ่งที่ เอ้ย เราควรจะถอนเป็นแบบเรทในการถอนเงินเนี่ยเท่าไหร่ดี เพื่อที่จะถอนเงินแล้วเนี่ย ทำให้มีเงินหลังเกษียณเนี่ย เหลือ เหลือไปจนกระทั่งแบบว่า จนกระทั่งหมด หมดวาระสุดท้ายนะครับอ่า
อืมก็คือมีเงินใช้เรื่อยๆนั่นแหละนะครับ
ถูกต้องนะ ปุ๊บเป็นปัญหาเนาะ เพราะว่าคือบางคนเนี่ย คือสิ่ง สิ่งที่คนเกษียณเป็นนะ ส่วนใหญ่คือช่วงแรกในวัย ในวัยที่แบบเกษียณเลยเนี่ย จะรู้สึกว่า โอ้โห เริงร่ามาก
ครับ
คือเริงร่ามาก คือแบบ โอ้ย อยากไปเที่ยวไหนก็ไปใช้เงินเต็มที่
อืมอืม ครับ
ถูกไหมฮะ แล้วเสร็จแล้วพอเวลาเริ่มจะแบบว่า เฮ้ย บั้นปลาย คือแบบว่าเกษียณไปแล้ว สิบ ปีเกษียณไปแล้วยี่สิบ
อืม
ปี เริ่มแบบอาจจะเจอปัญหาว่า เฮ้ย เงิน เงินไม่พอ ช่วงแรกใช้เยอะไป
อ่ะ
ถูกไหม
โอเคนะครับ
เออ นะครับ เขาก็เลยคิดค้นวิธีนี้ขึ้นมา ไอ้ ไอ้กฎ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ว่า
อืม
อ่ะ ต้องอธิบายก่อนว่า ไอ้ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันจะมีหลักการยังไงนะครับ ก็คือหลักการเนี่ยคือว่าให้ถอนนะฮะ
น่ะ
เงินได้เนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ ของเงินเกษียณที่เราเก็บไว้ทั้งหมด
อืม ก็คือค่าใช้จ่ายต่อปีเนี่ยนะครับสมมุติว่าค่าใช้จ่ายต่อปีเนี่ยคือ
อืม
หนึ่งล้านบาทนะครับ แปลว่าเงินที่เรามีปุ๊บเนี่ยก็คือ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าไปก็คือยี่สิบห้าล้านถอนออกมาเนี่ยก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
ใช่
ถูกไหมฮะนะครับหรือว่าถ้าสมมุติว่ามีหนึ่งล้านเหรียญเนี่ยนะครับก็ถอนออกมาใช้ได้เนี่ยปีละ
อ่าครับ อืม
สี่หมื่น เหรียญ
ถูกต้องนะครับเอาคิดง่ายๆ
นะครับ
คิดง่ายๆ สมมุติว่าเออ ก็คิดอย่างนี้ก็ได้มีเงินหนึ่งล้านนะครับ ก็แปลว่าถอนได้ปีละ สี่หมื่น
ครับ
นะครับ แต่ในที่นี้คือไม่ใช่ สี่หมื่น ทุกปีนะครับ
อืม
สามารถที่จะถอนเนี่ยโดยการหลักการเขาเนี่ยคือใช้หลักการโดยการว่าถอนเงินเนี่ย สี่หมื่น ใช่ไหมฮะ บวกกับอัตราเงินเฟ้อในปีนั้น อ่า บวกเข้าไปเรื่อยๆ
อืม
เช่น ปี ปีแรกถอน สี่หมื่น ใช่ไหมครับ
ครับ
ปีที่สอง สมมุติว่าข้าวของเนี่ยเงินมันเฟ้อขึ้น สมมุติว่าเฟ้อขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะสามารถถอนได้ สี่หมื่นแปดร้อย บาท
อ๋อ
อ่า นะครับ อันนี้เป็น เป็นตัวอย่างตัวเลขให้เข้าใจง่ายๆนะครับ แต่ว่าพอปีที่สามก็คูณเงินเฟ้อในปีที่สามเข้าไปอีก เช่นบวกอีก สองเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็บวกเอา สี่หมื่นแปด แปดร้อย เป็นฐาน แล้วก็คูณทำแบบนี้ adjust แบบนี้ไปเรื่อยๆก็จะทำให้เงินก้อนของเราเนี่ย
อืม
หนึ่งล้านที่เรามีเนี่ย พอใช้ชีวิตจบไปแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เงินก้อนนี้มันไม่หาย หรือว่าใช้แล้วไม่หมดว่าง่ายๆ
อ่าก็มีเงินเพียงพอเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับ
มีเงินเพียงพอ นะครับ
แล้วทีเนี้ยเข้าไปลงทุนอะไรฮะมันถึงถอนได้แบบอย่างเงี้ยคุณเย็นมากนะครับ
อ่านะครับ คือแน่นอนนะครับว่าเงิน เงินที่เงินเก็บเกษียณเราเนี่ย จะฝังตุ่มหรือว่าฝากธนาคารอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ได้
อ่าไม่ไม่ไม่พอแน่นอนนะครับ
ใช่บอกว่าคุณจะถอน สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันไม่สามารถที่จะ last long หรือว่าอยู่ไปจนถึงอายุสิ้นอายุขัยนะครับ
ครับ
ซึ่งจากโมเดลตรงนี้นะครับ เขาคิดโดยที่ เอ่อ ใช้เงินเกษียณเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วอยู่ไปอีก สามสิบ ปีหลังเกษียณ
ครับ ครับ
นะครับ อ่า สมมุติว่าเกษียณ หกสิบ ก็อาจจะสิ้นอายุก็ เก้าสิบ
เก้าสิบนะครับ
อ่าคือคิดเนี้ยแล้วคือจน เก้าสิบ เอาง่ายๆว่าเงินคุณอยู่ถึง เก้าสิบ แน่ๆ
ฮะ
อ่า มีความ มีความมั่นใจมากเลยทีเดียวที่
แล้วทีเนี้ยเขาไม่ใช้ฝังตุ่ม system แล้วเนี่ยเขาต้องใช้อะไรฮะคุณเจนแม่
อ่า ครับ
นะฮะ
ก็วิธีการโมเดลที่เขาคิดมาเนี่ย เดิมทีเนี่ยก็คือว่าสมมุติว่าเป็นการลงทุนในหุ้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และอีก
อ่า ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลงทุนในตราสารหนี้
ครับ
ไอ้พอร์ตเงิน หนึ่ง ล้านเนี่ยนะครับ หนึ่ง ล้านเลขกลมๆเนี่ยนะครับ ห้าสิบ หุ้น ห้าสิบ เป็นตราสารหนี้นะครับ แล้วก็ถอนออก สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สี่สิบ ปี ก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ บวกเงินเฟ้อ เป็นระยะเวลา
ครับ
สี่สิบ ปีนะครับ ก็โอกาสมาก มากทีเดียวที่เงินเนี้ยจะเหลือเพียงพอ
อ
นะครับ อืม
ืมครับ
ซึ่ง ซึ่งข้อมูลนี้นะครับ เขาก็มีการ back test นะครับ เป็นข้อมูล เป็น เป็นย้อนหลัง back test ย้อนหลังเนี่ย
อ่า ก็คือเป็นการทดสอบย้อนหลังนั่นแหละนะครับ
ห้าสิบปีนะครับ ในช่วงปี
อ่า
หนึ่งเก้าสอง ตลาดในช่วงปี หนึ่งเก้าสองหก ถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก
อืมก็คือสามารถอยู่ได้สบายๆณช่วงนั้นใช่ไหม
นะครับ ใช่ ใช่ครับอ่า
นะครับ แต่ถ้าเป็นปัจจุบันนะมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
เออ คือปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า คือถ้าเรามาดูนะว่า คือเขาบอกว่ามีการบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
จะบอกว่าในสมัยเนี้ย ถ้าเราไปดูอัตราผลตอบแทน หรือว่าตัวบอนด์ยิลด์ใน ในตลาดเนี่ย ก็พบว่ามัน เอ่อตราสารหนี้เนี่ยให้ผลตอบแทนน้อยลงเยอะมากเลยนะครับ
อืมก็จริงก็จริงครับ
คือ บางบางประเทศเนี่ยคือเป็นศูนย์เลยถูกป่ะ
ครับฮะ
พันธบัตรเป็นศูนย์หรือว่าตราสารหนี้มียอดคือแบบน้อยมากเมื่อเทียบกับในอดีตนะครับแต่ถ้ามาดูในหุ้นหุ้นก็ยังคงในระยะยาวถ้าคุณลงทุนในระยะยาวหุ้นก็ยังคงให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างที่จะอาจจะสักที่ในโมเดลนี้เขาคิดไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ซึ่งก็ไม่ได้หนีจากปัจจุบันมองย้อนหลัง ยี่สิบ ปีนี่ก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นหุ้นสหรัฐใช่ไหมฮะอ่าก็ประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็บางในบางช่วง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในบางช่วง
แปลว่ามันอาจจะอยู่ที่ต่อไปเนี่ยในตัวตราสารหนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่ามันมีทางแก้ไหมครับ
ครับผมก็จริงๆเขาบอกว่ากฎเนี้ยจริงๆมันไม่ได้ตายตัวและไม่ได้การันตีใช่ไหมครับวิธีการเขาก็มีการคิดต่อนะครับว่าจากเดิมเนี่ยงั้นหุ้นในหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยจากเดิมที่เขามีการทำโมเดลโดยการไปลงทุนในหุ้นใหญ่เพียงอย่างเดียวนะครับเขาก็มีการแบ่งนะครับจากสัดส่วนโดยการที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลงหุ้นใหญ่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงหุ้นเล็กนะครับก็อาจจะช่วยให้ผลตอบแทนเนี่ยมันดีขึ้นได้บ้าง
อืม
นะครับอาจจะทำได้ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือบางโมเดลเขาก็มีการบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยลองปรับดูไหมถ้าเป็นในยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีการปรับโมเดลนะครับว่าอาจจะให้อยู่ในหุ้นสักหกสิบและในตราสารหนี้สัก
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ก็จะทำให้กฎกฎไอ้ สี่เปอร์เซ็นต์ นี้มัน flexible มากขึ้นหรืออาจจะทำให้ผลตอบแทนดีขึ้นอ่า
โอเค อืมก็แปลว่าถ้าสมมติว่าในปัจจุบันเนี่ยเราเล็งเห็นแล้วว่าในตัวตราสารหนี้เองเนี่ยมันอาจจะให้ผลตอบแทนเนี่ยไม่ได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะลดสัดส่วนในตราสารหนี้เนี่ยนิดนึงใช่ไหมแล้วก็เพิ่มสัดส่วนในตัวของตราสารทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับแล้วก็อีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งกรณีนะที่เราอาจจะมีเคยเล่าเล่าไปใน
อ่า
Wealth and Health หลายๆตอนก็คือว่าคนเราอาจจะอายุเพิ่มขึ้น
อ่าโอเคใช่ครับ
ถูกไหมที่บอกว่าอายุร้อยปีใช่ไหมคุณหยง
อาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ต่อไปนะครับ
ใช่ ใช่ครับนะก็แปลว่าแปลว่าก็ต้องมีการปรับปรับสัดส่วนตรงนี้นะครับอาจจะไม่ต้อง
อืม
fix สี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่ามีการอาจจะต้องมีการปรับพอร์ตเพราะว่าจากเดิมที่โมเดลเนี้ยที่เขามีการคิดเนี่ยก็คืออยู่เกษียณสามสิบปีใช่ไหมใช้ปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าชีวิตคุณจะอยู่ ไปอีกสี่สิบปีหลังเกษียณเนี่ย
อืมอืม
ก็อาจจะต้องมีการปรับสัดส่วนพอร์ตให้มันให้มันค่อนข้างที่จะเอ่อให้ผลตอบแทนได้ดีขึ้นเพื่อที่จะถอนได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ได้มากขึ้น
อ่านะครับหรือว่าในทางกลับกันเนี่ยนะครับอาจจะจัดพอร์ตเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับอาจจะต้องมีเงินที่ที่ถอนเนี่ยอาจจะน้อยกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้นะเพื่อจะได้
ใช่ใช่ครับ
save ในข้อนี้ขึ้นมาด้วย
ใช่ถูกต้องนะครับเพราะเพราะถ้าเกิดว่าเราเราอาจจะบอกว่าตลาดมีความผันผวนนะบางทีสี่เปอร์เซ็นต์
นะครับ อืมอืม
เนี่ยถ้าเกิดบางช่วงตลาดไม่ดีจริงๆเนี่ย
ครับ
อาจจะทำให้เงินเราอาจจะหมดก่อนเสียชีวิต
อ๋อ
อ่าก็ถ้าแต่ถ้าเกิดว่าไม่เราก็เคยมีการไปดูข้อมูลถ้า
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเซฟขึ้นก็ได้
อ่าโอเค
ครับ อืม
นะครับ
นะก็แน่นอนนะครับก็สามารถใช้กฎ สี่เปอร์เซ็นต์ นี้ไปประยุกต์ใช้กับแผนการเงินหลังเกษียณได้
อืมแต่ว่าถ้าก่อนเกษียณเนี่ยผมว่าอันนี้ก็สำคัญนะ
นะครับ ถูกต้อง
มันเหมือนว่าเป็นการตั้งเป้าหมายให้ตัวเองอะนะฮะ
ถูกต้องอืม
ว่าตอนเนี้ยเออสมมติว่าวันเนี้ยใช้เงินทั้งหมดเนี่ยค่าใช้จ่ายต่อปีเนี่ย
อืม ครับ
อ่าที่บอกคือหนึ่งล้านบาทใช่ไหม
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะตั้งไว้แล้วถ้าเราจะ apply ไอ้กฎ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
เราควรจะมีเงินต้นเท่าไหร่ใช่ไหมถ้าคูณไปเนี่ยก็คือควรจะมีเงินเก็บเนี่ยก็คือยี่สิบห้าล้านบาท
อืม อ่า ถ้าเราอยากหลังเกษียณ
อ่าถูกไหมก็อันนี้ก็อันนี้ก็คือเป็นเป้าหมายไว้ก็ได้
อ่า เออก็ดีนะ
นะครับ
ผมว่าอันนี้ก็เป็นสำหรับคนก่อนเกษียณตั้งเป้าเลย
อืม
อยาก อยากใช้เงินปีละหนึ่งล้าน
อ่า
ให้มีเงินเก็บ ยี่สิบห้า ล้าน
อ่าใช่นะครับ
แต่ถ้าคนหลังเกษียณก็คิดว่าถ้ามีเงินเท่าไหร่แล้วก็ถอนสัก สี่เปอร์เซ็นต์ จะปลอดภัย
อ่าโอเค
ครับ นะก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับ
นะครับ
คอนเทนต์ของ Wealth and Health ของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ